อยากให้ลูกมีเป้าหมายของตัวเองด้วย สอง เทคนิคค่ะ เทคนิคแรกให้ลูกได้เลือกสิ่งที่ชอบด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลายนะคะ ให้ลูกเนี่ยได้เป็นคนเลือกเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวาดรูป ระบายสี เล่นกีฬา หรือเล่นดนตรี และคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองสังเกตว่ากิจกรรมไหนที่ลูกสนใจแล้วก็ปฏิบัติได้ยาวนานนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้เขา แล้วก็ผลักดันให้เขาได้มีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ ให้ลูกได้มีประสบการณ์ที่หลากหลายค่ะ ลูกๆได้มีประสบการณ์ตรงหลายๆกิจกรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ตามนะคะ ถือว่าเขาจะได้มีประสบการณ์ตรงของเขาเองค่ะ สิ่งสำคัญคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะให้กำลังใจกับเขา เพราะว่าการให้กำลังใจจากคนที่เขารักจะช่วยส่งเสริมความกล้าให้กับลูก และกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆค่ะ